ครับวันนี้ ช่วงนี้หยุด งานอยู่บ้านมีเวลาจัดห้อง อุปกรณ์เก็บอุปกรณ์การเรียนการสอนของสถาบันนะครับ เลยจัดเป็นระเบียบหน่อยก็เลย ทำคลิปแนะนำ ว่าการเรียนการสอนหรืออุปกรณ์การเรียนการสอนของสถาบัน มีอะไรไว้บ้างเพื่อเตรียมไว้ สำหรับเพื่อสอน การจะสอนไม่ใช่การจดเลคเชอร์ อาชีพช่าง ต้องมีอุปกรณ์การเรียนหรือสิ่งที่จะ มานำเสนอหรือสอนผู้เรียนได้ อย่างที่เห็นคือ การจัดรูปแบบใหม่เป็น ทำกุญแจสวิตช์รถเครื่อง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึก เพื่อทำจากแม่กุญแจที่ ล็อกคออยู่ การเรียนตอนนี้เดี๋ยวนี้ของสถาบันจะเป็นรูปแบบ เหมือนโรงเรียนจริงๆก็คือมีตำราเรียน เปิดตั้งแต่บทที่หนึ่งที่เห็นก็คือ Honda ครับ พอ Honda ก็จะเป็น รถเครื่องสี่บทครับ ก็จะมีไว้หลายแม่ไม่ใช่ว่าแม่เดียวหรือ อย่างสี่บทก็คือ Honda Kawa Yamaha Suzuki ครับ สำหรับคอร์สปกติ สำหรับคอร์สเต็ม ผู้เรียนก็จะได้เรียนมากหน่อยมี Honda ฟันสลับ หรือกุญแจแต่ระบบ รถเครื่องที่ยากขึ้น แต่คอร์สปกติก็เรียนตามที่บอกคือสี่บทเรียนต้องทำได้และไขได้จริงๆจากนั้นก็จะถึงขั้นตอนของรถยนต์ นี่ครับอุปกรณ์การสอนของสถาบัน ไล่ตั้งแต่โตโยต้าอีซูซุเชฟก็อีกสิบหกบทเรียน ครับ ที่ผู้เรียนจะได้ทำจริงๆสำคัญสุด ครับคือรถล่องเลื้อย ล่องเลื้อยอย่างยกตัวอย่าง ตัวนี้คือเชฟล่องเลื้อย ผู้เรียนจะต้องได้เปิด ตัดฝตัดแผ่นลิชชี่ไขกุญแจสตาร์ท แล้วเอาลูกแผ่นแผ่นตัดเนี่ยครับ อย่างนี้เรียกแผ่นตัด ไปเข้าเครื่องจริงๆเข้าเข้าเครื่องสไลด์ทำลูกจริงให้ ให้ลูกค้าอีกทีนั่นคือถึงจบ บท ได้มันไม่ใช่ว่าเพราะว่าการเรียนการทำงานเราไปเจองานจริงเราจะทำได้อย่างไรล่ะครับ เราต้องทำได้จริงอย่างที่เห็นคือ Ford ก็ครบสี่บทอะครับคือ Honda โตโยต้าเลื้อยกลาง ฮอนด้า เชฟเลื้อย ฟอร์ดมาสด้าเลื้อยเนี่ยครับ ผู้เรียนจะต้องทำจริงๆได้จริงๆครับ นี่คือคอร์สเสริมช่างกุญแจ ยี่สิบ บทเรียน แล้วก็จะมีบทเสริมของแถมก็คือบทพิเศษ เช่นว่าการเรียนรู้ซ่อมตู้เซฟ การเปิดรถยุโรปครับ การรูดกุญแจล็อกคลัตช์ล็อกเบรก ที่เห็นก็คือแค่ส่วนน้อยครับเนี่ย อุปกรณ์การเรียนการสอนทำไว้เยอะ มีไว้เยอะเตรียมเนี่ยครับ เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่นี้จะเปิดคอร์สรถยุโรป เพราะว่าถือว่าทางสถาบันได้จัดอุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับรถยุโรปไว้ไว้พร้อมแล้วเนี่ยครับ นี่คือรถยุโรปนะครับ เบนซ์ บี เอ็ม วอลโว่ สามารถรื้อซ่อมครับ ก่อนจะเปิดเราก็ต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ ตอนนี้ถือว่าสถาบันของเรามีความพร้อมในการเปิดคอร์สรถยุโรปครับ เดี๋ยวเราฟังข่าวว่าคอร์สรถยุโรปจะมีหลักการเรียนการสอนค่าเรียนเท่าไหร่ครับครับแม้แต่ Ford Escape หรือ Mazda Tribute หรือแม้แต่ Benz เนี่ยครับที่ไปอยู่ฝาท้ายจะห้อยๆก็ทำรูปแบบทำจริงๆทำเป็นรูปแบบครับที่เห็นโครเมียมนั้นก็คือ Mini Cooper โฟกอดี้เลื้อยครับ ตอนนี้ทางสถาบันจะจัดลักษณะถ้าคอร์สเต็มจะต้องรื้อประตูครับรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือประตูเชฟ ฟอร์ดมาด้าเลื้อย รีโว ฮอนด้าครับ ซึ่งเตรียมพร้อมไว้สำหรับคอร์สเต็ม การเรียนการสอนก็เข้มข้นครับ ต้องทำได้จริงครับ ไม่ได้เอามานั่งดู ต้องผู้เรียนจะต้องทำลูกกุญแจไขได้ แต่ละบทเรียนจะถือว่าผ่านครับ